ใน step ของ four one แล้วเราก้าวเท้าซ้าย ไปทางขวานะคะ two แล้วเราหมุนตัวค่ะ and three and four one เดี๋ยวเรามาฝึก spot turn ในจังหวะ rumba หรือ Cuban กันนะคะ Spot turn ก็คือการหมุนค่ะ ถ้า spot turn to right ก็คือหมุนขวานะคะ spot turn to left ก็คือหมุนซ้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกไปด้วยกันค่ะ Figure spot turn ในจังหวะ rumba หรือ Cuban rumba ค่ะ Spot turn คือการหมุนนะคะ ถ้าหมุนขวาเราก็เรียกว่า spot turn to right ถ้าหมุนซ้ายเราก็เรียกว่า spot turn to left ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกด้วยกันเลยนะคะ ถ้าเราจะหมุนขวาหรือทำ spot turn to right น้ำหนักเราจะอยู่ที่เท้าขวาใน step ของ four one แล้วเราก้าวเท้าซ้าย ไปทางขวานะคะ two แล้วเราหมุนตัวค่ะ and three and four one เราก็จะกลับมายืนที่ four one ในทิศทางเดิมนะคะ เดี๋ยวเราลองทำ เดี๋ยวเรามาทำ spot turn to right ใหม่นะคะ เรายืนน้ำหนักอยู่ที่เท้าขวาใน step ที่เรานับ four one เดี๋ยวเราจะหมุนขวาคือ spot turn to right ค่ะ and ให้เรางอเข่าและก้าวมาทางขวานะคะ two เวลาเราหมุนให้เราใช้บ่าหมุนนะคะ เราจะไม่ใช้เท้าหมุน จะไม่ใช้เท้าหมุนนะคะ ใช้บ่าหมุนก่อน two แล้วหมุนบ่า หมุนบ่าเสร็จแล้วตามด้วยสะโพกและตามด้วยขาค่ะ เมื่อบ่าเราหมุนสะโพกจะหมุนตามขาจะหมุนตามนะคะ เราก้าว step two ด้วยเท้าซ้ายมาแล้ว หมุนบ่าไปทางขวาเลยค่ะ and three แล้วหมุนบ่าขวาอีกครั้งหนึ่งมายืนที่น้ำหนักเท้าซ้ายนับ four one ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาทำต่อเนื่องนะคะ spot turn to right and two and three and four one spot turn to right คือหมุนขวานะคะ ลองฝึกดูนะคะ ยืนน้ำหนักที่เท้าขวานับ four one and two and three and four one เรามี spot turn to right แล้วเราก็มี spot turn to left นะคะ spot turn to left คือการหมุนซ้าย หมุนซ้ายให้เราเริ่มจากเรายืนน้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้ายค่ะ ยืนน้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย แล้วยืดตัวให้ตรงนะคะ ทุกครั้งที่เราเต้นลีลาศอย่างแรกที่เราควรจะได้ไปคือ body center หรือว่าการทรงตัวให้เราได้ center นะคะ จัดจัด posture จัดระเบียบร่างกายเราให้ตรง ยืนน้ำหนักเท้าซ้าย คือ step ที่นับ four one แล้วเรา and งอเท้าขวามาค่ะ แล้วก้าวไปทางซ้ายนะคะ two หมุนซ้ายค่ะ and three and four one เดี๋ยวเราเริ่มทำ spot turn to left ใหม่นะคะ เวลาที่เราหมุนเราจะหมุนจากบ่า แล้วหมุนสะโพกแล้วหมุนขา เราจะไม่หมุนจากเท้านะคะ ยืนน้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย step ของ four one and two หมุนบ่าไปทางซ้ายค่ะ หมุนบ่าไปทางซ้าย and three and four one เราก็จะได้ spot turn to left นะคะอ่าเราสามารถที่จะเต้น spot turn to left แล้ว spot turn to right ต่อเนื่องกันได้นะคะ ที่เรายืนอยู่คือ four one ทำ spot turn ค่ะ two and three and four one แล้วต่อด้วย spot turn to right เลยค่ะ two and three and four one เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ เริ่มจาก spot turn to left spot turn to left ให้เรายืนน้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย แล้วเรานับ four one and ก้าวเท้าขวามาค่ะ two แล้วหมุนบ่าไปทางซ้าย หมุนสะโพกตาม หมุนขาตามค่ะ and three ถ่ายน้ำหนักมายืนเท้าซ้ายนะคะ แล้วเราหมุนตัวอีกครั้งหนึ่ง and four one แล้วก็จะกลับมาที่ทิศทางเดิมนะคะอ่ะต่อด้วย spot turn to right ค่ะ and two หมุนบ่าไปทางขวานะคะ and three and four one แล้วก็จะกลับมาทิศทางเดิมยืนที่เดิมนะคะเราลองทำใหม่นะคะ spot turn to left แล้วต่อด้วย spot turn to right two and three and four one two and three and four one spot turn to left ใหม่นะคะ and two and three and four one spot turn to right ต่อเลยค่ะ and two and three and four one close basic movement ของจังหวะ rumba หรือ Cuban rumba ค่ะ เริ่มจากน้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้ายนะคะ นับ four one ถอยหลังเท้าขวาค่ะ two three four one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  four one and two three four one two three four one and two and three four one and two and three four one ทีนี้เราลองนำสอง figure มารวมกันนะคะ คือ close basic movement และ spot turn เราก็ได้หนึ่งกรุ๊ปไว้ฝึกค่ะ เริ่มจากเราทำ close basic movement สี่ บาร์นะคะ แล้วต่อด้วย spot turn to left spot turn to right เดี๋ยวเราลองมาฝึกด้วยกันค่ะ ให้เรายืนจากน้ำหนักเท้าซ้ายที่เรานับ four one and two and three and four one and two and three and four two and two and three and four three and two and three and four four and two and three and four one and two and three and four two จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็สามารถนำไปฝึกได้นะคะ เพราะเราจะต้องได้ใช้ figure นี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ คือ figure close basic movement และ spot turn to left spot turn to right นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เราเต้นลีลาศยืนตัวตรงค่ะ หา center เรา เก็บลำตัวเราค่ะ เข้าข้างในนะคะ เข้าข้างในเหมือนเวลาที่เราใส่ stay แล้วก็ใส่ stay ค่ะ แต่ว่าเรายังมีอิสระ body เราร่างกายเราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสบายสบายนะคะ โอเค แล้วปลายเท้าเฉียงออก เราเรียกว่า toe turn out นะคะ แล้วยืนน้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย นับ four one and two and three and four one basic แล้วทำไปสี่บาร์ค่ะ and two and three and four two and two and three and four three and two and three and four four แล้วเราหมุน spot turn to left ค่ะ and two and three and four one ต่อด้วย spot turn to right เลยค่ะ and two and three and four one แล้วเราก็ทำวนกลับไปที่ Basic Movement สี่ บาร์นะคะ and two and three and four one and two and three and four two and two and three and four three and two and three and four four and two and three and four one and two and three and four two เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ แล้วทำตามไปด้วยกันด้านหลัง ทำ Basic Movement สี่ บาร์ แล้วต่อด้วย Spot Turn to left and right ค่ะ Four one and two and three and four one and two and three and four two and two and three and four three and two and three and four four and two and three and four one and two and three and four two แล้วเราก็วนกลับทำ basic movement ใหม่เลยนะคะ and two and three and four one and two and three and four two and two and three and four three and two and three and four four ทำ spot turn to left ค่ะ ทางซ้ายหมุนซ้ายนะคะ and two and three and four one ทำ spot turn to right คือหมุนขวานะคะ and two and three and four one ครูสาวหวังว่าคลิปนี้จะสามารถทำให้ beginner หรือว่ามือใหม่ที่เริ่มเต้นจังหวะ rumba สามารถนำไปฝึกกันได้ ฝึกให้คล่องนะคะ แล้วเราจะเต้นใน figure ต่อๆไปได้ง่ายค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งกิ้งกิ้ง แล้วเราจะได้มาฝึกลีลาศกับครูเสาค่ะ ฝึกลีลาศง่ายๆได้ทุกที่ทุกเวลากับครูเสานะคะ